สถานการณ์โควิด-19 ในจังหวัดอุดรธานีวันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ยังสูงต่อเนื่องครับโดยวันนี้พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 จำนวน 483 รายเป็นการติดเชื้อในจังหวัด 474 รายมากที่สุดที่อำเภอเมือง 338 รายรองลงมาคืออำเภอบ้านดุง 39 รายส่วนใหญ่มาจากผู้สัมผัสเสี่ยงสูงถึง 90.9% หรือ 439 รายติดเชื้อจากนอกพื้นที่มี 9 รายผู้ป่วยที่รักษาหายได้กลับบ้านวันนี้มีจำนวน 472 รายผู้ติดเชื้อรับการรักษาอยู่ 834 รายยอดผู้รักษาหายสะสมอยู่ที่ 37,389 รายผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 38,464 รายวันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม 3 รายทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ 241 รายซึ่งตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 เป็นต้นมาจังหวัดอุดรธานีมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ไปแล้ว 17,276 รายมีผู้เสียชีวิต 73 รายจังหวัดอุดรธานีมีผู้ป่วยรายใหม่ที่รักษาตัวอยู่ที่บ้านหรือที่เราเรียกว่า Home Isolation หรือการแยกกักตัวที่บ้านวันนี้ 675 รายหายป่วย 376 รายรวมสะสม 11,529 รายทั้งหมดเป็นผู้ติดเชื้ออาการไม่รุนแรงบางรายไม่แสดงอาการ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีประชาสัมพันธ์สำหรับผู้ที่จะจัดงานบุญงานบวชงานแต่งงานหรืองานศพงานที่มีการรวมกลุ่มคนจำนวนมากเพื่อเป็นการร่วมงานอย่างปลอดภัยผู้เข้าร่วมงานต้องได้รับวัคซีนอย่างน้อย 3 เข็มหรือ 2 เข็มไม่เกิน 3 เดือนและขอเชิญชวนกลุ่ม 608 ผู้สูงอายุผู้ป่วยเรื้อรัง 7 โรคและหญิงตั้งครรภ์เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เข็มที่ 1 เข็มที่ 2 เข็มที่ 3 ทุกคนเพื่อลดอาการป่วยหนักและลดการเสียชีวิต